ครับสวัสดีครับมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้น้องเคนนี่มีเมนูมานำเสนอนะครับเนื่องจากว่าน้องเคนนี่ได้ทำน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดนะครับน้องเคนนี่ได้ทำการ ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นก็นำมาผัดเป็นไก่ผัดน้ำพริกเผานะครับสไตล์ง่ายๆของน้องเคนนี่นะครับไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำไก่ผัดน้ำพริกเผาสไตล์ของน้องเคนนี่เลยนะครับซึ่งน้องเคนนี่ทำเองนะครับน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดนั่นเองนะครับเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับอันดับแรกนะครับน้องเคนนี่จะยังใช้กระทะ ที่น้องเคนนี่ผัดนะครับสดๆเลยนะครับ ผัดพริกนะครับที่เหลือน้องเคนนี่จะทำการผัดต่อเลยนะครับเพื่อนๆไปดูขั้นตอนเลยนะครับ ครับกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อนน้ำมันเริ่ม เดือดแล้วนะครับน้องเคนนี่จะนำไก่ลงไปนะครับ นำไก่ลงไปผัดเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดให้เขาเข้ากันเลยนะครับกับพริกแกง เนื้อไก่จะต้องสุกนะคะเพื่อนๆเวลาเราผัดเราจะทานสุกๆดิบๆไม่ได้นะครับ ครับในส่วนนี้น้องเคนนี่จะใช้ หอมหัวใหญ่ลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เขา ได้กลิ่นหอมนิดๆนะคะ ครับเลยเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลย ครับพอเราผัดไปได้สักพักนะครับน้องเคนนี่ก็จะเติม น้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดลงไปเพิ่มอีกนะครับเราจะผัดต่อไปเราจะใส่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเพราะเขาค่อนข้างที่จะ ติดกระทะอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพื่อนๆน้องเคนนี่จะผัดต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อไก่เขาสุกดีนะครับเพื่อนๆ ครับหลังจากนั้นน้องเคนนี่จะเริ่มปรุงรสนะครับ ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะเพื่อนๆ นิดหน่อย น้ำปลา ผงรสดีนะครับ น้ำตาลทราย ออกรสหวานนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราจะผัดต่อไปนะคะเพื่อนๆ หอมแล้วครับ น้องเคนนี่จะชิมรสนิดนึงครับ ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำผักทุกชนิดลงไปเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยแครอทนะครับ ซูกินี่ถั่วฝรั่ง พริกหวานนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ โอเค คนเขาให้เข้ากันครับเพื่อนๆ ในส่วนนี้เราจะผัดไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะเราสามารถทานผักได้สุกๆดิบๆนะครับ ครับ ในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะชิมรสอีกนิดนึงนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง รสชาติใช้ได้แล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับ น้องเคนนี่จะโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เป็นอันจบพิธีครับผม แล้วเรา เตรียมตัวพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ครับ ไก่ผัดพริกน้ำพริกเผาสไตล์น้องเคนนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ อร่อยๆนะครับ หอมที่น้ำพริกเผา น้ำพริกผักของน้องเคนนี่มากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการจัดการกันเลยครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนการจัดจานกันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ ไก่ ผัดน้ำพริกเผาของน้องเคนนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากเลยครับ เมนูไก่ผัดพริกเผาสไตล์น้องเคนนี่นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายๆมากเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงน้องเคนนี่จะท็อปปิ้ง ด้านบนสำหรับ ต้นหอมนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่ขอตัวไปทานก่อนนะครับ เป็นอะไรที่ สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูไก่ผัดน้ำพริกเผาของน้องเคนนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาออกมาน่าทานไหมครับเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ที่น้องเคนนี่ทำเองนะครับ เมนูนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถดัดแปลงทำเองนะครับ เพราะว่าอาหารไทยก็อร่อยทุกที่สามารถทานได้ทุกที่นะครับ เราสามารถดัดแปลงตามวัตถุดิบที่มีนะคะเพื่อนๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ Thank you for watching. Please subscribe for more. Herzlichen Dank für's Anschauen und auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ